สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋นำกระเป๋าสะพายหนังท้องทรงลองชอมมาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน สินค้าเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด นี่เป็นอีกหนึ่งดีไซน์ที่สวยหรู น่ารักและโดดเด่นมากๆ พี่ๆค่ะกระเป๋าหนังท้องจระเข้วัตถุดิบที่มีต้นทุนในการผลิตสูงที่สุดในโลก ใช้ระยะเวลานานกว่ากระเป๋าทั่วๆไป รับรองว่าซื้อไปแล้วถือไปแล้วคุ้มค่าอย่างแน่นอน ใบนี้นะคะ ขนาดความกว้างด้านล่างจะอยู่ที่ 7.5 นิ้ว กว้างด้านบนจะอยู่ที่ 10 นิ้ว ส่วนสูงจะอยู่ที่ 6 นิ้ว ความหนาก้นกระเป๋าอยู่ที่ 4 นิ้ว ไซส์ประมาณนี้ปกติน้องเอจะขายใบละ 12,900 บาท น้องเอจัดให้ในราคาพิเศษ 6,200 บาทเท่านั้น นี่ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากเมื่อเทียบกับอายุของจระเข้ตัวนี้ต้องใช้จระเข้ที่มีอายุตั้งแต่ 3 ปีครึ่งขึ้นไป เฉพาะค่าเลี้ยงดูก็เป็นหมื่นแล้วนะคะพี่ๆค่ะ ถ้าสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้แคปภาพแล้วทักแชทฝากชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลย เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์นะคะ ทุกออเดอร์มีขาจระเข้แท้แถมให้อย่างนี้เลยค่ะ สีดำพี่ๆดูนะคะ ดูด้านหน้าหนังสวยหนังเงาเข้ามาใหม่ล่าสุด รุ่นนี้ต้องผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่นะคะ ดูนะคะวางกึ่งกลาง วางกึ่งกลางเสร็จแล้ว หนังโอบมาถึงด้านข้าง ต้องใช้จระเข้ตัวใหญ่เพราะว่าใช้หนังแผ่นใหญ่มาก 6,200 บาทใบนี้หนังสวยและเงางามมาก ตัวสายสะพายเป็นสายโซ่ร้อยหนัง ดีไซน์สวยเรียบหรูมาก รุ่นนี้ใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ค่ะ ไม่อึดอัดด้วยนะคะ จุของได้เยอะในระดับหนึ่งนะคะ 6,200 บาทไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปสีน้ำเงินนะคะ เป็นน้ำเงิน Blue Diamond สวยมากพี่ๆคะใช้งานแบบถือก็สวยดีไซน์แบบเก๋ไก๋มากเป็นดีไซน์แฟชั่นยอดนิยมนะคะ สีน้ำเงิน Blue Diamond เวลาเลือกหนังพี่ๆจะต้องเลือกให้ได้ center หนังที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าการวาง center หนังคือการวางที่เปลืองหนังที่สุดค่ะ เป็นการวางที่ได้คุณภาพที่สุดค่ะ สีน้ำเงินใบนี้ก็สวยมากเลยนะคะ พี่ๆขาชมความสวยงามด้านในต่อนะคะนี่ค่ะซับในผลิตจากหนังวัวแท้นะคะ ช่องซิปด้านข้างก็เป็นหนังวัว ต้นทุนในการผลิตสูงมากจริงๆค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปนะคะจะเป็นสีน้ำเงินสด <coughs> สวยเงางามและโดดเด่นมาก สีน้ำเงินสดก็สวยสะดุดตามากเลยนะคะ พี่ๆขาดูนะคะ หนังจากกึ่งกลาง ขนาดของลาย ขนาดของสเกลหนังก็สำคัญ ไม่ใช่แค่การวางตำแหน่งหนัง ด้านหน้าที่น้องเอ๋คัดมาให้สวยและได้ center ด้านหลังที่น้องเอ๋คัดมาให้ ขนาดจะต้องใกล้เคียงกับด้านหน้าให้มากที่สุดนี่คือเรื่องยากมากเลยนะคะพี่ๆค่ะ คือต้องคัดหนังให้สวยแล้วสเกลหนังต้องใกล้เคียงกัน ถ้าไม่ได้แบบนี้งานคนละอย่างกับน้องเอ๋เลยนะคะพี่ๆค่ะ คัดแล้วคัดอีกน้องเอ๋เนี่ยเลือกหนังด้วยตัวเอง เลือกหนังด้วยตัวเองทุกใบจะต้องสวยและต้อง balance ขนาดของลวดลายด้านหน้าด้านหลังต้องสวยและ perfect เลือกแต่ละทีนะโอ้โห กินยาเลยค่ะพี่ๆค่ะ เพราะว่ามันปวดเบ้าตามากคัดเป็นวันๆปวดเบ้าตาไหนจะต้องมองว่าหนังสวยแค่ไหนแล้ว center ได้ไหมโอ้โหน้องเอ๋เช็คละเอียดมากเลยนะคะ ต่อกันที่สีต่อไปค่ะสีแดงเข้มเป็นสีแดงไวน์ของจริงจะสวยและฉ่ำมาก ลวดลายด้านหน้าสวยนะคะ หนังตึงถึงขอบด้านข้าง ลวดลายด้านหลัง ก็เป็นสเกลที่ใกล้เคียงกับด้านหน้า ซึ่งมีความสวยงามแบบสมบูรณ์แบบรุ่นนี้พี่ๆค่ะ สวยน่ารักนะคะ หนังจระเข้แท้พี่ๆซื้อไปไม่ผิดหวัง ใช้งานทนทานนะคะยาวนาน 10 ปี 20 ปี 30 ปี เรียกว่าคุ้มแล้วคุ้มอีกแล้วราคามีแต่จะขึ้น วันนี้น้องเอ๋ขายอยู่ที่ 6,200 บาทนะคะ เดี๋ยวพี่ๆจะได้เห็นน้องเอ๋ขายในราคา แตะไปที่ 7,000 แตะไปที่ 8,000 ภายในปีนี้อย่างแน่นอน ปีนี้นะคะ รัสเซียมาจีนมาราคาหนังจระเข้ขึ้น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 ตลอดเลยสองสีสุดท้ายนะคะ เป็นสีชมพูซากุระและสีชมพูบานเย็น ชอบรุ่นไหนทักมาหาน้องเอ๋ได้เลย ลวดลายด้านหน้า ลวดลายด้านหลัง สวยทุกใบเพราะว่าน้องเอ๋คัดมาให้พิเศษ ถ้าพี่ๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติมขอภาพเพิ่มเติม ทักไลน์ทักเพจหาน้องเอ๋ได้เลยเพราะว่าตอนนี้คลิปวิดีโอน้องเอ๋นะคะ มีจำกัดเวลาที่ 5 นาทีเกินไม่ได้มันโหลดไม่ได้นะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ